เดี๋ยวเราจะตามพี่เนงไปเลยนะครับนี่ถ้ำทาตัน ถ้ำกบนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับทิศพันธ์รู้สึกว่าจะ ชอบที่นี่แหละครับนี่ทางออกของถ้ำเนาะ ทางออกของถ้ำ เดี๋ยวว่าไปดูทางเข้านะครับทางเข้าด้านถ้ำ นะครับ พี่เนงก็จะมาเซ่นไหว้ตลอดนะครับ เราดูครับเซ่นไหว้ ทุก วันไหนมาก็มาเซ่นไหว้เราไปดูตามไปดูพี่เนง พี่เนงกำลังทำอะไรเนาะ ตามไปดูครับตามไปดูพี่เนง สวัสดีครับพี่เนงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหทำอะไรเนาะนี่เนาะจะมา
ก็มานั่งสมาธิเมื่อกี้
นั่งสมาธิเมื่อกี้ได้เลขแล้ว
ครับ ครับ
ได้เลข
ก็ ฝันเมื่อคืนเนี่ยก็ฝันอยู่
เมื่อคืนฝันนี่ละ
ครับ
โอ้เมื่อคืนฝันต้องงวดอ่ะเดี๋ยวไม่ดีกว่านะอ่ะเสียงจะได้ชัดๆอ่ะนี่ครับพี่เนง ตัวที่ทางออกโอ้ยทางเข้า
ครับทางเข้า
ทำ
จะมีทางเข้าถ้ำ
อ๋อได้ลงไปหรือยังหิน
ยังไม่ได้ลงเพราะว่าลงเมื่อวันออกพรรษา3 ครั้งหรือ4 ครั้งเลย
3 ครั้งแล้ว
ครับนั่งไปนั่งสมาธิก็เมื่อกี้ก็มานั่งอยู่นี่แหละเมื่อกี้ก็นั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้
โอ้นั่งข้างหน้านี่ตรงนี้
ครับมานั่งตรงนี้
โอ
ก็มานั่ง
้
สมาธิ
มานั่งด้านหน้า
ครับก็มาปูปลาขาวนั่งเมื่อกี้นั่งตรง แคบไปนั่นเลยแล้วนั่ง
นั่งแล้วเห็นอะไรบ้างนะ
ก็ไม่ได้เห็นอะไรนั่งเฉยๆก็ได้ เหมือนได้ยินเขาว่า ขอซื้อบ้านเลขที่ก็ ตื่นขึ้นมา ก็นั่งต่อ
ขอซื้อบ้านเลขที่
ครับก็ได้ยิน มันยังไงมันคล้ายๆได้ยินเสียงคนเขาพูดกันว่าได้ยินเสียงคนเขาบอกว่ามาซื้อบ้านเลขที่ก็อย่างบ้านเลขที่ก็นั่งอยู่ก็ลืมตามาเห็นรถของที่พันขับรถเข้ามาก็ลืมตามาเห็นกล้วยตรงนั้นอ
โอ้
อกกล้วยมันแปลกดีมันออกตรงกลางต้น
ไหน
ข้างล่างมัน
อยู่ข้างล่างบ่
ครับก็ตรงนั้น
โอ้เพิ่งเห็น
ครับก็นั่งสมาธิเมื่อกี้แหละนั่งตรงนี้
นั่งสมาธิเลยเห็น
นั่งสมาธิแล้วก็ลืมได้ยินเสียงรถมาแล้วก็
ทิศพันธ์
ลืมตาได้ยินเสียงรถที่พันมาแล้วก็ลืมตาเอ้ามันมีกล้วยออกลูกนี้ด้วยเหรอก็ยังเห็นอยู่ข้างล่างมันนะ
โอ้เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะ
ครับก็ไปดูได้ครับ
คนชมนะเราไปดูได้นะครับ หลักฐานนั่งสมาธิได้เห็นกล้วย
ครับ ครับก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่
โอ้
ตรงนี้แล้วก็ได้ยินเสียงรถของที่พันมาก็ลืมตามาก็ เห็นกล้วย
ต้นกล้วยเลย
มันออกลูกมันแบบนี้นี่ จะว่าอย่างว่ามันออกกล้วยอย่างนี้แปลกดี มันอยู่แปลกดี
โอ้
ก็ กันเมื่อกี้
โอ้
ไอ้น้องมณีเขาก็มานับกล้วยมันมี3 หวีไอ้3 หวีนั่นมันมี6 ลูก6 ลูก1 2 3 4 5 6
กล้วยตัวออกอะไรเงี้ย
ครับก็
โอ
ว่ามันแปลก้ ก็ว่ามันแปลกดีก็ไอ้ข้างล่างนี่เป็น8อันนี้3 หวีนี่เป็น6เป็น6หมดเลยแล้วก็มันมีทั้งหมด4 หวี 4 หวีไอ้3 หวีเป็น6 ลูก ไอ้หวีที่8น่ะ ไอ้หวีที่4มันมี8 ลูก
โอ้มันมี
มันมี4 หวี
สี่หวีทั้งหมด
ครับ
หวีแรกออก
6 ลูก
6 ลูก6
หวีที่2ก็ออก6 หวีที่3ก็ออก 6หวีที่4ออก8
6 6
ลูก
โอ้6 8
ครับก็ว่ายังว่า6 8 7 6 8โอ้เจก็ 7
7 6 8เจก็7 7 6 8บ่เนาะ
7 6 8เจก็7ก็ยังว่ามันทำไมมันออกมาอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นมานี้
เพราะว่ามานั่งสมาธิข้างบนก็ได้ยินเสียงรถมันลืมตามมาก็เห็นรถที่ผ่านขับมาแล้วก็มองมาเอ้ากล้วยมันออกตรงนี้ออกตรงกลางต้นเลย
โอ้ คือออกตรงกลางต้นไม่ว่ามัน
ก็
คือ
มันไม่เชิงว่ากลางมันออกมาจากพื้นเลยจาก
ออกจากพื้นเนี่ย
ล่างต้นมันขึ้นไปข้างบน
ขึ้นต้นใหม่มา
ครับ
อู้แปลกมากเลยใบมีสองใบ
ใบมีสองใบใบเล็ก <laughs> ใบก็เล็กๆนี่
ใบมีสอง อ๋อแสดงว่าใบก็สอง
ใบ ครับ
ตีเป็นสองแล้วเนี่ย
ครับ ใบก็สวยดีใบก็เป็นเหมือนกล้วยด่างเลย
ใบเหมือน กล้วยด่างกันเนี่ย
<laughs> มีสี
โอ้
ใบกล้วยด่างเลย
ใบกล้วยด่าง
มีสีเหลืองด้วย ก็ยังว่าทำไมมันออกลูกมางี้
ครับ เนาะแปลกมากเลย
เอาไว้ได้กินหรือมั้งน่าจะได้กินแหละ
เดี๋ยวดูต้นเดียวด้วยเนาะ
ครับมีต้นเดียว
แทนที่จะออกด้านบนเนี่ยนะไม่ออกด้านบนออกด้านล่าง
มีต้นเดียว ครับ เอาด้านล่าง
แล้วก็มัน คือมันมีลูกมันเนาะลูกออกมา
ครับลูกกล้วยวีแรก6 ลูกวีที่2 6 ลูกวีที่3 6 ลูกวีที่4 8 ลูก
พูดง่ายคือ6 6 6นี่
ครับ
3
ครับ6 6 3ถ้าตีเป็นเขมรเจ็ดเจ็ดก็7 ครับ7
แต่ว่า 7
6 3ครับ
7 6 3ด้านล่าง3
ครับ ไม่
อ๋อ
7 6 3หรือ7 7 6 8นั่นแหละ เพราะว่าอันนี้มันมี3 วี 3 วี 6 ลูก
3 6 ลูก
ครับวีหนึ่งมันมี8 ลูก
อ๋อ
ก็7 3 8
โอ้โหไม่เคยเห็นตัวนี่
6 3 8อะไรเงี้ย
ไม่เคยเห็นนะ
โอเค
โอ้แปลกมากเลย
ว่ามันแปลกดี
โอ้โหเนี่ย
จังว่าแป้งมาทาดูเลขบ่
เพิ่นให้เลขบ่เนาะ
ครับทาดูลูกดูว่ามีเลขบ่
ปูให้โชค
ก็ยัง
ในหินในอะไรไม่มีบ่
ไม่มีเลขเลยเอ็นฟิวก็บอกว่าเห็นอะไรทางนี้เนี่ยตรงนี้6ไอ้26อะไรแต่ว่าผมเห็นเป็น8
เช็ค
8 2ตัวน่ะ
8 2 ตัว
8 3 8 6 8 8น่ะ
เห็นไม่เหมือนกันในพี่แดงเห็นอะไรนะ
ครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเล็กๆนี่เห็นไหม เล็กข้างใน เล็กต้องเอา ไปชี้ดู
แต่เป็นเลขอะไรนะ
ผมเห็นเป็น83
เป็น83
ครับ หรือว่า882เนี่ยตรงนี้เล็กๆข้างในเนี่ย
83หรือ82
ครับ
อ่ะเดี๋ยวแต่เห็นเนาะ
ครับ
บางทีอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน
ก็นับเอาหวีกล้วยดีกว่า
เคยเห็นไหม
<laughs> ชัวร์กว่าไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นเลย ก็เพิ่งเห็น
แล้วที่อื่นเคยเห็นไหมแบบนี้กล้วยที่มันต้นใหญ่แต่มัน
ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ว่าเราตัดทิ้งแล้วมันขึ้นมาตรงมันขึ้นมาแล้วก็ออกตรงที่เราตัดเลย
โอ้
อันนี้กล้วยมันไม่ได้ตัดมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ออกลูกมาอย่างนี้เลย
คือมันก็สมบูรณ์นะไม่ใช่ว่าไม่สมบูรณ์นะต้นก็สมบูรณ์ดีนะ
ครับ ก็ แปลก
นะเดี๋ยวขอดูหน่อยต้นๆชัดๆหน่อยด้านนี้ก็ได้อ่ะ
เลย
แปลกมากเลย
ขึ้นมาตรงกลางต้นเลย
โอ้ เนี่ย ดูแบบชัดๆเลย
ใบนี้ก็ยังเป็นเลข6อยู่
ใบยังเป็นเลข6อยู่
นี่มันม้วนๆเห็นไหม
โอ้ม้วนเป็นเลข6
<laughs> ม้วนๆเป็นเลข6เลย
นี่แหละสังเกตดูใบไม่แต่ใบก็ยังม้วนเป็นเลข6เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีอะไรเลยขึ้นมาเฉยๆเนี่ยเป็นลูกออกมา
ครับ ลงมาก็มีใบ
จริงๆลูกมันต้องออกมาจากข้างล่างเนาะจากดินน่ะ
ครับ ออกมาจากใต้ดินเลย
อันนี้มันออกมาตรงนี้เอง
ก็มีใบ2ใบ
มันก็ชูไป ไหว้เนาะ
ครับก็ยังหันหน้าไปหาทางเข้า
ไปทางถ้ำ โอ้ทางเข้า
ตามถ้ำ
ถ้ำโอ้เหมือนกับเขาโผล่มาแต่สวยนะ
ครับ
พี่เน่งต้องดูด้านนี้ด้านนี้ก็จะสวยมาก
ครับ
นี่เป็นเรียงสวยมากเลยนี่ดูด้านนี้
ก็กลัว
สวยมาก
ว่าลูกยังสมบูรณ์อยู่นะ
สมบูรณ์แล้วนี่สวย
ไม่ใช่ว่าลูกไม่สมบูรณ์ก็ยังว่าน่าจะได้กินแหละเพราะลูกมันสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์มากเลย
สมบูรณ์
แล้วก็สวยด้วย
ก็เอาไว้ให้มันสุกดูว่า ก็ลูกยังสมบูรณ์อยู่
เนี่ยผมชมนะ
แต่มีอยู่3หวีมีอยู่4หวี
7 7อ่ะ7มาแล้ว
7ก็7แล้วอันนี้ก็6หวีก็ 6แล้วก็อันนี้ก็ 8ครับ
วี6 8 7 6 8
7 6 8หรือว่า7 3 7 3 6อะไรเงี้ย หรือว่า3 3 6 8ก็ได้เพราะว่าอันนี้มัน6 6 3หวีแล้วก็มี8อยู่หวีหนึ่ง
มี8วีหนึ่ง
ครับ
อ่ะนับอันนี้พี่แนงลองนับให้อีกรอบไหม PFC เขา
1 2 3 4 5 6อันนี้ก็6อันนี้ก็1 2 3 4 5 6 2หวีแล้ว1 2 3 4 5 6 3หวี1 2 3 4 5 6 7 8ไอ้8 8ลูก มีทั้งหมด4หวี
สี่หวี
แต่ว่าไอ้3หวีน่ะมี6 6ลูก ก็ไอหวีข้างล่างน่ะก็เป็น8ลูก แต่ปกติหวีข้างล่าง น่าจะมีกล้วยน้อย แต่กลับกลายว่าหวีข้างล่างอ่ะจะมีลูกเยอะกว่า
ลูกเยอะกว่า แปลงมากเลยนะ
เคยเห็นแต่ว่าหวีบนอ่ะกล้วยมีลูกเยอะแล้วก็ไปข้างล่างน้อยน้อยน้อยลง อันนี้ข้างล่างเยอะ ยังว่ามันสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์อยู่เนาะ
ครับ
พี่เนงนะต้นกล้วยนี่สมบูรณ์ดีครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่คือ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยังไงพี่เนงเพราะว่า
ครับ
กล้วยอยู่ในถ้ำแล้วมาออกลูก
ลูก
กล้วยเนี่ยบนต้นอย่างเงี้ย <laughs> เนาะเนี่ย
นั่งอยู่ข้างบนนั่นแหละนั่งได้ยินเสียงรถแล้วก็ลืมตามมา
มองเห็นเลย
มองเห็นก็ทำไมกล้วยมันออกลูกอย่างนี้ ก็นั่งอยู่ข้างบนตรงทางเข้าถ้ำ
ครับ
ไม่นั่ง มาจากบ้านแล้วก็มานั่งสมาธิ2 ชั่วโมงบ่มานั่งสมาธิอยู่ตรงหน้าถ้ำ ลมเย็นๆสบายก็นั่งไปเรื่อยๆ
แล้วที่จริงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้เห็นง่ายๆเนาะ
ครับ
เพราะว่าทำไมไม่เห็นบางที กรีดยางก็ไม่เห็นเนาะ
ครับ มันเพิ่งออกมั้งเนี่ยออกได้มันกี่วันแล้วก็ออกอยู่ประมาณ
ทำไมเร็วแท้แต่ก่อนก็ลูกธรรมดาเนาะ
ครับ ก็ไม่เคยเห็นก็เพิ่งเห็นนี่แหละเพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยได้เข้ามาในสวนก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยตั้งแต่แม่เสียก็เพิ่งเข้ามา แต่เข้ามามั่งแหละแต่ว่าไม่ได้มาสังเกตก็มานั่งสมาธิเมื่อกี้แหละนั่งอยู่ข้างบน
ครับ
เอานั่งได้ยินเสียงรถที่ผ่านมาแล้วก็ลืมตาเอ้าทำไมกล้วยมันมีลูกอยู่อย่างนั้นแบบนั้นนะ ยังมาแปลกเลย ก็ไม่เคยเห็น
ไม่เป็น
ว่ามันออกปกติมันน่าจะออกลูกไปอยู่ข้างบนอันนี้มัน <laughs> ออกอยู่
โอ้ด้านบนเนาะ ปกติมันต้องออกด้านบนสิ
ข้างล่าง ครับ
เนาะ
ปกติออกด้านบน
นี่นะครับแปลกมากเลยกล้วยออกลูกแล้วก็ออกลูกออก
ลูกอยู่ข้างล่าง
กล้วยออกลูกแล้วออกอะไรออกลูกอีก
<laughs>
<laughs> โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยสับสนละ กล้วย ออกนอนะ
ออกลูก ออกลูกสาม
นี่
มีหมด4 หวี4 หวี
สี่หวี
ไอ้3 หวีมี6 ลูก ไอ้หวีหนึ่งมี8 ลูก
สรุปอีกนิดหนึ่งพี่แนงเอาไอ้รอบชัดๆให้ FC ดูชัดๆเลย
ครับ
เนี่ยด้านบน
ก็มันมีทั้งหมด4 หวี
สี่หวี
ครับไอ้3 หวี3 หวีบน มีอยู่6 ลูก6 ลูก
หกลูกหกลูก
ครับแล้วก็ไอ้หวีล่างสุด มี8 ลูก
มี8 ลูก
ครับ
แล้วพี่แนงจะคิดเป็นเลขไง
ถ้าผมตีก็ตีเป็น6 3 8แล้วก็ถ้าตีเป็นเขมรเราก็เจก็7 7 3 8
738
ครับ
738นะ
ครับก็ตีเป็น7ก็ได้ก็ตีเป็น6ก็ได้6 3 8 7 3 8หรือว่า7 6 6 6 7อะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าเจก็7อยู่แล้วมีลูกอยู่ไอ้3 หวีก็มี6 6 ลูก ก็แล้วแต่คนจะตีเอา
แล้วแต่คนที่เอาเนาะ
ครับ ก็ มันแปลกดี
เป็นแปลกดีเนาะ
<laughs> แปลกดีก็
เอา
นั่งสมาธิเมื่อกี้แหละ
ไปนั่งสมาธิเลยเห็นนะครับ
ไม่เห็นเรานั่งข้างบน
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับสำหรับตัวเลขของพี่แนงนะครับนะตัวเลขเห็นในต้นกล้วยนะในเลขความฝันเนี่ยเราไปตามความฝันนะครับอันนี้เลขต้นกล้วยเฉยๆนะครับคุณผู้ชม ต้นกล้วยพี่แนงก็ให้
38
738
แล้วว่า638 ก็ได้
หรือ 638ก็ได้เนาะ
ครับ
ผมมีประกาศพี่แนงไม่ได้พบมาเนาะเอาไม่เป็นไร
ไม่ได้พบมาเลย
ก็จดเอากันแล้วกันนะครับอ่ะพี่แนงว่าอะไรนะเลขจริงๆนะ
ก็ ถ้าตีเป็นเขมรเราเจก็ 7 7แล้วก็มันมีลูกอยู่ไอ้ข้างบนมี3
7
หวี3 หวี6ลูก แล้วก็ไอ้หวีล่างเป็น8ก็ตีเป็น738หรือว่า6 6 638ก็ได้
ครับจดเอานะ
738กับ638
แล้วก็
ก็
ในเห็นใน ใบมันอะไรนะ
เห็นในใบก็เอ็นฟิลเห็นอยู่226บอ แต่ว่าผมเห็นอยู่882หรือ83นี่แหละ
อ่ะโอเคเป็นแนวทางเนาะ
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่แดงมากนะครับ
ครับ
เป็นแนวทางสำหรับคุณผู้ชมเนาะ
ครับ
ครับผมลำลากันไปครับคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ